เอาเลยครับวันนี้กลับมาแล้ว
ไอ้ ดูจังวะ มึงโคตรดูเลยคนดูหายไอ้เหี้ย คนดูไม่แบบอะไรวะเนี่ย
เอาละวันนี้เราจะมาเล่นคันนี้กันเลยโซนิกรถคันนี้
เฮ้ ย ทำนี้เลยเหรอ
คันนี้ใช่เลย นี่ที่ Attack Maximum twelve Time ยิงไม่เกินสิบสองนัดก็ตุยมา
มาคู่หู มาเลยคู่หู
ไหนวะ อ๋อกูกูสร้างใช่ไหมมานี่เชิญนะส่งคำเชิญ
มึงสร้างเลย อ่าใช่ใช่ ไอ้ อ
มา
ี
สองคู่หู
ดับเบิล
วัยรุ่นฝรั่งเศสเอ้ยวัยรุ่นครัวซอง วัยรุ่นครัวซอง
มีครัวซองสองอัน double ครัวซอง
double double ไอเฟล เฮ้ย
จริงๆกูว่าคนโดนคนโดนปล่อยมันบุกนะ
มีคนวิ่งเข้าไป จะยึด สตั๊กสตั๊กทีจีสตั๊กทีจีไหนอิเล็กดิสเฮ้ยตอนนี้มันบวกกันแล้วเว้ยเพื่อนเพื่อนเข้าไปเข้าไปคู่วงในเลย
เพื่อน มามา
นั่นน่ะเอาสตั๊กจีก่อนสตั๊กจี
เปิดบูธเลยเปิดบูธเลย เปิดบูธเลยเปิดบูธเลย เฮ้ย เควี
เรียบร้อย
วันว่ะ
ตืบเคบีวันคนละนัดสองนัดก็ได้แล้วโซ นั่นแหละเยี่ยม
โย่เลตันบอย
นั่นแหละเยี่ยม
ว่าไงล่ะพ่อหนุ่มตัวใหญ่ดีนี่
นั่นแหละสวยงามการ tag team กันนี้ เฮ้ยเอาด้านข้าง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 มี
อย่างนั้น นู่นเหรอ
เออเนี่ยแหละ
เคเคเค
เก้าวิเก้าวิกระสุนพร้อม ด้านซ้ายอ่ะด้านซ้ายอ่ะทางทางทางจุด A
เห็นละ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 
แถวจุด A เออ หนึ่ง ยิง เชี่ยไม่โดนว่าว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดติดติด
ขอขอสองนัด เรียบร้อยไปคนหนึ่งนัด
อืมสวย
อืมเรียบร้อยเฟี้ยวไปเลยนั่นแหละเหลือไอ้สุหนึ่งร้อยละ นะตัวแทนช่องอะไรอีกแล้ว
ศูนย์หนึ่งร้อย
มาเลยสุร้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมอืมยังยังยังไม่ได้การหรอกไม่ยอมเสียครัวซองให้พวกแกหรอกนะ
เงี้ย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  เงี้ยไปเลยเงี้ยไปเลย อ
เอาละ
ี
buff speed ครับกดเลขห้าพุ่งไปแล้วทะยานไปข้างหลัง Hello เฮ้ยเฮียติด ไม่เป็นไร เชิญอืมไม่กลัว
โยกลูกแมน
ไม่กลัวผมยิง ผมยิงรัวกว่า
อื มสวยแต่
นี่อย่างเฟี้ยวบอกแล้วคราวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน
ด้วยนี่หว่า แต้มแต้มด้านซ้ายเออนั่นแหละ
อืมยิงไม่โดนเว้ยมันว่าวมันว่าวว่าวแล้วมึงว่าวแล้วบวกเลย ยิงเข้ากูขอสามนัดเน้นๆโดนทุกนัดมึงตายแน่นอนไอ้ตูดมึก มามาขอขอขออีกสองนัด อย่างงกไปหน่อยเลยนั่นแหละอีกนัดเดียว เออ
อ๋อ อ่า
no
โอ้ยกับหมาล่าเนื้อ
จี้ตูดเลยจี้ตูดจี้ตูดมันจี้ตูดมัน มาแล้วครับจังหวะนี้ อืมยิงไม่โดนครับยิงไม่โดน ยิงโดนแล้วตัดขาโอ้
อืม
<laughs> no
เดี๋ยวกูจะไปป่วนนาชอนให้
อืม
พอดีแซมวิ่งวิ่งแซมเชื่อกูวิ่ง
เชี่ยกูกำลังจะตายโซนิกไม่นะพี่น้องชาวโคซองเรากำลังจะ กำลังจะตุย เฮ้ยรอดรอดเฉย
มึงควรจะวิ่งอะแซม
กลัว
ตอนนี้นาชอนมันเล็งกูอยู่เว้ยมึงเล็งไอ้นั่นไป
เฮ้ยเดี๋ยวกูหลอยตูดนาช้อนหลอยตูดนาช้อนหลอยตูดนาช้อน
เหี้ย
หลอยตูดนาช้อนโซนิกยิงนาช้อน
ผมอ้า
อีกนัดเดียวโซนิก
กูยิง
ไม่นะโซนิกตายห่า
กูตายแล้วเพื่อน มึง
เอ
มึงอย่าลืมกูหันหัวไม่ได้
อ เจ้าเฮ้ยนาเอ้ยฟรายลี่
ไฟฟลายป่ะ
เออฟลายฟลายไอสัตว์กูเรียกมันฟลายลี่
ไฟฟลายป่ะ
อืมอุ้ยอุ้ยโดนยิง
ไอ้เหี้ย ระวังนะแต่
ขาจอดขาเดี้ยงขาเดี้ยง ขาเดี้ยงขาเดี้ยง
นี่นะ
ขาเดี้ยง อุ้ยรอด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 อยู่ซ่อมทันซ่อมทัน อ้าวกูโดนหลอยตูด ตอนนี้กูกำลังโดนฮิลแคทล่าเออ
เห็นแล้วนี่แน่
ทางนี้ต้อง
ไอ้เหี้ยแต่เมาส์กูแม่ง เมาส์กูเล่นอยู่แล้ว
ไม่ โอ้ย ไม่ทันทำอะไรเลยตานี้ ไปก็ได้กูไปก็ได้กูขอโทษกูขอโทษ ไอ้ยา
แซมเขาซ้ายเขาซ้ายเขาซ้าย
เราจะไป วิ่งเล่นบนทิวเขากันใช่ไหม
ใช่ใช่ รอบนี้เราจะเป็น นักล่าแห่งขุนเขากัน
อ๋อเฮ้ยทำไม skin หายวะเดี๋ยวนะทำไม skin กูหายวะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูจำได้กูใส่ skin ไปไม่ใช่นะอย่าบอกนะว่า
ลืมกดเติมเปล่า
skin มีหมดอายุด้วยเนี่ยชิบหายแน่ๆเลย
มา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 ใหม่มันมึงต้องดูฤดูด้วย
เออว่ากูใส่ไปกูใส่ไปฤดูเดียว กูใส่ไปแค่ฤดูร้อน
อี
ฤดูหนาวกูเลยเป็นโล้นๆอย่างนี้มาอีก ปะโถไม่ดำเลย เย็ดเค เคบีทู
โคตรดี
ยิงเฮ้ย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 ทีซาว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 อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอีกอีกขออีกนัดหนึ่งอืมเยี่ยมยุทธ
จัดมาเลย อื มสวย
เข้าเลยสามนัด
ไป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 
accuracy ร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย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 
เพิ่งบอกเควันเอส
อู้อู้
เยอะพวกเยอะพวกเยอะ
ทั้งทูทั้งมาแชนเยอะมากเยอะมาก
เมเนสป่ะ
เออเมเนสไม่นะกูไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวกูไปป่วนให้เพื่อนเดี๋ยวกูไปป่วนให้
เรียบร้อย หัวหัวมันแตกหัวมันแตกไอ้เหี้ยมันซ่อมแล้วมันซ่อมแล้ว
มานะเพื่อนเราแตกหนึ่งเพื่อน
เรียบร้อยตัดขาตัดขาตัดขามันได้แต่ว่ามันก็ซ่อมแล้วรีบยิง เอ็ม ตี สองห้านั่นแหละสวย
ปีสามสี่ เหลือเอาคันเล็กก่อน
อืมเอาเอาเอา วี เค วี เค สวย
สวย
นี่แหละที
เดี๋ยวตัวไหนอีก
สามสี่ อืมเรียบร้อยเยี่ยมมาก nice team nice team
มาแล้วเหรอไวยังวะ
โอเค skin ฉันกลับมาแล้ว เพราะว่าเป็นฤดูร้อนยังไงล่ะ
เชื่อมั่นในความเร็วของเราสิของพวกนั่นไง
นั่นไง นั่นไง นั่นไงอุ๊ยยิงว่าไปแล้วหนึ่งที ยิงว่าไปแล้วหนึ่งทีไททันยิงว่าไปแล้วหนึ่งนัด
อ่ายิงไม่โดนละสิท่า
มันซ่อนตัวมันซ่อนตัวมันซ่อนตัว
วืดแล้วนะ
ออกมาโดนยิงไปหนึ่งทีออกมาโดนยิงไปหนึ่งที
เอ้า
ปาดคมคม
อ้าวกูโดน
ตายเหรอ
โอ้เพื่อน
ตายเหรอ
มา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  ตีตะขากูพังตะกี้ไม่เป็นไรตอนนี้หายแล้ว
ปาดไปอีกหนึ่งทีนี่ ขออีกหนึ่งนัดไปละถอยละถอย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 ฟืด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 สิบสี่วิ เฮ้ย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 ระวังระวังสุระวังสุอย่าเพิ่งหักอย่าเพิ่งถอย
อีกสองนัด
นั่นไงมึงระวังสุไม่ทันเลยมึง
มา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  ช่างมัน
โอ้พ่อมึงตุย
กูจะตายแล้วอ่า
เยอะมากไม่นะคำสาปคำสาป
เหี้ย ถอย
คำสาป attack แม่ง
ถอย
maximum twelve time เย็ดแม่
ถอย
โอ้ยกดผิด อืมอืมมาดิมา มาดิยิงได้แย่มากไม่ใช่เยี่ยมหรอกนั่นไงตาย
อืม
ไม่นะคำสาปทำงานแล้วโซนิกคำสาปทำงานแล้ว
ไม่นะ
เราจะยิงไม่ครบสิบสองครั้งแล้วเราก็จะตาย
เออ
อืมมันแม่ ไปโซนิก อ้าว ไม่นะเพื่อน
มาละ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 เข้าห้องน้ำไหม
อ๋ออ๋อตกใจ นึกว่าพี่น้องชาวครัวซองเน็ตหลุดไปแล้วโดนพ่อเตะปลักแล้วก็สับ
เออ โดนเตะปักเรียบร้อยบอกเลย
เราต้องก้มต่ำเข้าไว้นะเพื่อนนะ เมื่อได้ยินเสียงปืนเราต้องหมอบทันที
อ่ะโอ้ย
เฮ้ยอ้อมหลังกากอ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 ยแล้วก็ยิงกากอยยิงกากอยโอ้ยโดนกากอยยิงโดนกากอยยิงไม่เป็นไรยิงกากอยอีกทีหนึ่งโซนิก
เฮ้ยเพื่อน นั่นแหละ เซอร์ไพรส์ motherfucker
โซนิกมาซ้ำมันให้หน่อยโซนิกโซนิกมาซ้ำมันให้หน่อย
ยิงอยู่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 
นั่นแหละซ้ำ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 มันซ้ำมันอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวสวย
อื มสวยงาม
อุ้ย
ถอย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 
กูกูโอ้ เจ็บปวดร้าวโซนิกเราถอยเราต้องถอยเราเราโดนกดไม่ได้เราเป็น light tank เราต้องเราต้องอ้อมมันอีกทีนึง เข้าใจคำว่าอ้อมในอ้อมไหมอ้อมในอ้อมไหม
รู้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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนไททันสองคันเลย
แล้วก็ยิงไปเลยแล้วโดนมันยิงแล้วแล้วก็โอ๊ยโอ๊ยไม่นะไม่เออ ไม่ นายต้องอ้อมเป็นรูปโคซอง
เดี๋ยวนะแล้วอีกอีกหนึ่งคันไปไหน
อีกหนึ่งคัน
ไม่น่าไว้ใจว่ะ
ตอนนี้มึงต้องช่วยเพื่อนก่อนเว้ย มึงต้องอ้อมไปยิง M เอ็ม แปด เชี่ยมึงเจอ anti-tank ที่แปดไอสัตว์ไอตูดมึงนี่โคตรถึกเลยมึงต้องยิงข้างกับยิงตูดเท่านั้นน่ะมึงยิงหน้าไม่เข้านะ กูพูดจริงนะมึงยิงหน้าไม่เข้านะมึงต้องเฮ้ยมึงต้องใช้ความเร็วของมึงให้เป็นประโยชน์นั่นแหละยิง
ใช่ใช่ใช่
ยิงตูด
เล็งอยู่เล็งอยู่
นั่นแหละอีกนัดนึง มันติดขืดนั่นแหละ ถอยถอยถอยใช้สิบหกวินี้ให้เป็นประโยชน์
หมดแล้ว เอ็ม หก รอเล็งกูอยู่พอดีเลย
สวยงามสวยงาม ไอ้นี่นิ่งไปแล้วนิ่งเลยมันอ๋อมันรอยิงเพื่อนเราอยู่ไว้โซนิกจังหวะนี้แหละมึง reload มึง reload เสร็จปุ๊บใช่ไหมมึงออกมาเลย
ใช่ใช่ใช่มารอยิงอยู่ reload เสร็จแล้ว reload เสร็จแล้ว
เฮ้ยระวังระวังมันหันมาทางมึง
ขึ้นมาแล้วโอ้ shit
เฮ้ยนั่นแหละตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย อุ้ย อุ้ย ไม่ใช่ เอ็ม ซิก นั่นน่ะที่ยิงมึงอะ เชี่ยยิงไม่โดนยิงว่าว ขอเล็งเน้นๆขออีกนัดขอเน้นๆ
จริงสองนัดนั้นยิงไม่โดนเหรอ เอ้ยมันหันไม่มาไม่มาไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยมันเล็งเพื่อนนั่นแหละอีกนัดเดียวโซนิก
นั่นไงเชอร์แมนปลายปลาย
ยิง ยิง ยิงไม่ทันถอยถอยถอยเอ้ยสวย
อู้
สวยการลุมการลุมครั้งนี้
เฮ้ย เหลือคันเดียว
เฮ้ยเฮียมันหันปืนไวอยู่นี่หว่าอย่านะอย่าพึ่งนะมันหันปืนไว
อ่ามันหันปืนไวไง
เสียงปืนไวอ่ะเนี่ยฮะ
กูจำได้กูเล่นไอ้นี่ ใช่แล้ว
ไปเลย
เราจะใช้วิธีการ
เอ็ม โฟร์ Sherman สู้กับ Sherman
ไอ้ ยิงมาแล้วใช่ไหมล่ะ
มึง มึงต้องหันเอ้ยสวย
เกน่ะยิงไปแล้ว
อีกสองนัดอีกสองนัด
เกน่ะยิงไปแล้ว
อีกสองนัดอีกสองนัด
หน้าเพื่อนเรา
อีกสามนัดผู้ผิดยิงอีกนัดหนึ่ง สวย
อืม จีจีครับ
เยี่ยม nice so very nice โอ้โห ที่นี่เรามาอยู่ที่เมืองนิวยอร์กเหรอ อ้าวไม่ เออ นิวยอร์กแหละไอ้เหี้ย เฮ้ย
เออใช่
เฮ้ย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 
ทีมทีมหนึ่งหมวดหนึ่งอยู่สอง
อืมจัดการบูลด็อกโซนิกลุมมันลุมมัน
แล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่มัน reload ไวไอ้นี่มันสิงปืนไวต้องต้องจัดการ
กำลังมากำลังมากำลังมา แงนอืม
สวย อีกสองนัดฝากยิงทีกู
กำลัง reload ไป
reload แป๊บนึงเอ้ยระวังนะ เอ็ม เอ็กซ์ ไอ้มีเพื่อนเราอยู่ข้างบนนะมึงเห็นไหมญาติญาติชาวญาติชาวฝรั่งเศสที่เป็น
เหลือนัดเดียว ไม่มึงอย่าลืม A เอ็ม เอ็กซ์ อ่ะมันหันหัวต่ำเยอะไม่ได้
เออว่ะเฮีย เอ็ม เอ็กซ์ พ่ายแพ้แล้ว
แต่ระวังแต่ระวัง
เฮ้ย
เอส ซี
ระวังสปิกนะเว้ยระวังสปิกระวังสปิก
เปิด sniper รอเราเต็มเลย ฉะนั้นตอนนี้เราจะ
หันตูดโซหันตูดหันตูด
รอให้มันอยู่ตรงนี้ ฮะ
หันตูดหันตูดออก เพราะมันถ้าหันหน้าออกเออใช่แล้ว
อย่างนี้เหรอ
เนี่ยเวลามึงยิงใช่ไหมมึงถอยออกมาให้ตูดออกมาก่อนแล้วมึงก็ยิง อุ้ยยิงว่าวโทษที โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ
แหลก เออได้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  วี เค ว่ะแซมเจอกู
อ้า
อ่ะ
ไม่นะกลัวโทษกูไม่ให้มึงหันตูดแล้วไม่ต้องหันตูดไม่ต้องหันตูด
โอ้ชิต
วิ่งไปเลย <laughs> อุ้ยมึงโดนอ้อมมึงโดนอ้อม
โอ้ยหลังก็มี
มึงโดนมึงโดนเพื่อนชาวฝรั่งเศสหลอยเหมือนกัน้
โอ โอ้ไม่นะ
โอ้แม่งยิงเข้าเครื่องยนต์
ไม่นะจะเสียครัวซองไปแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
จะเสียครัวซองไปแล้วอ้า
ไม่นะ พวกเราเสียครัวซอง
ไม่นะครัวซอง
เราโคตรกากเลยตายเนี้ยเพื่อนเราแม่งจัดการหมดเลย
เออเอาจริงๆอันนี้เราไม่น่ายิงมา
มึงดูดิ มึงน่าตามกูมาเลยนะโซนิกนะ
เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตาหน้าเราเราดูแมปก่อนเว้ยเราดูก่อนว่าเพื่อนเราจะไปทางไหน
โอเค
เดี๋ยวเราค่อยหา
เราเป็นเราเป็นสาย support ใช่ไหมเป็น ครัวซองที่
ใช่ใช่
คอยทำให้กาแฟอร่อย เฮ้ย มึงได้ชื่อเมืองหลวงของรัสเซียมาแล้วเอาเท่ๆหน่อยนะเว้ย ไอสตา ทูเบอร์ลิน
ใช่เหรอวะ เบอร์ลินมันรัสเซียเหรือเพื่อนมันเยอรมันนะ
เออ ชิบหายแล้ว กู นอกจากภาษาอังกฤษจะชิบหายแล้ว
เรียบร้อย ตกประวัติศาสตร์
ประวัติยังผิดเพี้ยนบิดเบี้ยว
เพิ่งเรียนมาไม่ใช่เรื่องไงนะเทอมหนึ่งอะ
สมแล้วที่กูตกประวัติทุกครั้งที่กูสอบ แม่งเลย ไม่นะ ไม่นะ สมองสมอง ไปหมดแล้ว
เพิ่งเรียนมาไม่ใช่หรือไง เค วี ทู Damn Accurate
ขา น่ะ